ละ
แล้วตอนนี้เป็นไงเรื่องความรักเป็นยังไงมอเตอร์เวย์
กะยังหลุมๆดอนๆอยู่ครับ
ดอน <laughs> ฝันเหรอความฝันดิฝันไปยังเหมือนเดิมอยู่
เหมือนเดิมครับ
เออ
ไอ้วันจันทร์นี่สิไปกรมที่ดินครับ
โอ้โหไปกรมที่ดินอีกแล้ว
ไปแยกออกสองส่วนครับ
ขันส่วนมันขายดีได้มึงสิแบ่งให้บักวุฒิก็บักสาธิตคนละเท่าไหร่
เอาไปเลยคนละแสน
เอ
ครับ
อ
ครับไอ้ายอะไรมันไหน
มึงสิได้ตอนบ่ายสองสันดาตอนบ่าย
ว้าย ได้ได้ได้
สันดาตอนบ่ายได้ตอนนี้
ได้ได้ confirm confirm
confirm อีกแล้ว
confirm ครับ
confirm อีกแล้ว
confirm ครับถ้าไม่ได้วิทยาผมมันต้องหินหรอกครับ
แน่เอาอีกแล้วมึงกลัวมึงพ่อถึงเหยียบจะโดนเลย
นายกกันสิลงอยู่ได้อ้าย
โอ้ลงอยู่เป็นวะ
จะเหลือบ่ครับเงินก็ยังอยู่ครับ
เอาพูดไปซอยหาเสียงวะ
กับอุดโอนไปบ้านอ้ายเด้อเป็นซ้ำสิเด็ดลงสมัครกับพอดี
ช่วยกันเนาะ
ครบเก้าสิบวันพอดี
เออ
มีสิทธิ์ลงสมัครได้
เออ
อาทิตย์ก็ไปเด้อ
มึงหูบ่คันบักวุดย้ายทะเบียนบ้านไปบ้านหนองหินบ้านมึงมึงหูบ่มันกาไฟตรงขาม
พี่ละบานนี้มันต้องไปอยู่นี่กันนะ
พี่น้องครับ บักหนึงก็บอกว่าเศร้า บักหนึงก็บอกปาก
ตอนนี้ก็เบาๆ นี่เด้ครับบัดนี้
ห่วยหัวหน้าใหญ่ได้นี่
ครับหัวหน้าใหญ่ฝากเนี่ยฝากตัวนะครับเด้อ
เอ อบ่ได้ได้มันถือบักฟ้าได้หัวหน้าใหญ่ได้นี่
เนี่ยฝากตัวนะครับ
สายเปิดของแท้ได้นี่เออ
ครับสายจวดนะครับนี่
เออหัวหน้าใหญ่
ฮักจะได้ฮักจะได้พูดนี่
เออ
ฮักที่กันครับไอ้ฮักครับนี่ก็ฮักครับ
มา บักบักหนึง บอกว่าเศร้า บักหนึงก็บ่ปาก
มึงก็บ่ปากวะ
เปิดโอกาสให้ฝากวุฒิเบาน้ำบัดนี้
มึงก็เรื่องของวะ
วุฒิวุฒิวุฒิเปิดโอกาส
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจ
ครับครับครับวุฒิอันนี้ข้อเสียอาจจะพยายามปรับเรื่องอะไร
เออ อืม
ครับวุฒิก็ต้องปรับข้อเสียวุฒินั่นคือกันเลย
ก็สนุกดีนะครับ
อืม
ครับครับครับเฮาต่างคนต่างจูนใส่กันเฮาต้อง
สนุก ครับ
ปกติมึงอยู่มันสองคนมันบอกวะ
เบาอยู่ครับเบาอยู่
บอกบอก
เบาอยู่ครับ แต่ว่าหลายมันไหนครับไอ้ก็ผมก็พยายาม entertain ให้เบาหลายๆครับ
แล้วแล้วมึงเหรอบอกวะ
กะผมก็ลดผมก็อยากเฮ็ดคือวุฒิครับ
เออ
อยากอยากนิ่งได้คือวุฒิครับ
เออ
ผมก็ผมเอาของวุฒิไปใส่
กูอยากให้มึงเป็นบักวุฒตัวนี้อยากให้บักวุฒเป็นมึงเลยเนี่ยเออ
ครับครับครับแม่นครับ เอางานมาวุฒิเฮาเปลี่ยนกัน โตต้องเว้าหลายคือหลายคืออายอายสิบ่เว้าคือโตเลยบัดนี้เอาสั่นเนาะเปลี่ยน
เออ
character กันเฮาเนาะอายเนาะ
แล้วถามเนี่ยโทรศัพท์มึงตอนทุกมือนี่มีคนโทรมาหาอะไรบ่
จะเหลือบ่ครับมื้อนี้จะได้ปิดเครื่องอายออกมาบ่หันยานอายให้วันนี้ดินั่นปิดเครื่องไปแล้วนี่
ส่วนส่วนใหญ่โทรมาเรื่องหยัง
ครับ
โทรมาร้อนมึงเหรอ
มีแต่แต่สิโอนเงินให้โอนบ่เอาดอกครับว่าเงินบ่อึดบ่อยากครับว่า
เออ
ครับเขากลับมาชื่นชมนำเขาว่า
เบอร์หยังเบอร์หยังบอกไปอีกบอกไปอีก
061 707 1589 ครับ
เออ
กับ Facebook นะครับพงศธรครับ